ตัวนี้รถตัดหญ้านั่งขับกระทิงนครเกษตรยนต์นะครับ วันนี้ทดสอบขับ รุ่นตัวนี้เป็นรุ่น 3 ล้อเครื่องยนต์ หกจุดห้า แรงม้านะครับ ชิดพื้นเลยครับวันนี้ ตัวนี้เดินหน้าถอยหลังได้นะครับ หกจุดห้า แรงม้านะครับ หัวตัดของเราจะกว้างอยู่ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เซนนะครับ แล้วจะสั่ง ใบมีดเป็นใบมีดอิสระ แป๊บเดียวนะครับ วิ่งวนไปวนมาแป๊บเดียว ตอนนี้มีระบบเอ่อ cruise control นะครับ ความเร็วคงที่ นั่งบังคับแฮนด์อย่างเดียว อันนี้วิ่งเอง ความเร็วตัวนี้ก็อยู่ประมาณ สี่กิโลเมตรต่อชั่วโมง